Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนสองยอดก็ดูในสนามศึกไทยลีกสัปดาห์ที่ 20 นะครับ เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับปราสาทสายฟ้าดวลกับแข้งเทพของแชมป์ยอดผู้ชมนัดที่ 20 โดยเพจไทยลีกได้เปิดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละสนามของศึกหรือวัไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 ประจำสัปดาห์ที่ 20 นะครับโดยยอดผู้ชมทุกสนามประจำสัปดาห์ที่ 20 เมื่อรวมกันทุกสนามรวมแล้วอยู่ที่ 43,194 คน ซึ่งแยกในแต่ละแมตช์ดังนี้นะครับ อันดับที่ 1 แมตช์บุรีรัมย์พบกับแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามช้างอารีนามีจำนวนผู้ชม 24,105 คน โดยเต็มความจุอยู่ที่ 32,600 คน อันดับที่ 2 นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือ FC ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวนผู้ชมในเกมนี้ 5,611 คน โดยความจุของสนาม 6,500 คน อันดับที่ 3 นะครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับพีทีประจวบ FC ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมจำนวนผู้ชม 3,842 คน โดยจำนวนความจุอยู่ที่ 11,634 คน อันดับที่ 4 ลำพูนวอริเออร์ พบบีจีปทุมที่สนามองค์กรการบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือแม่กวงจำนวนยอดผู้ชมอยู่ที่ 3,239 คน โดยเต็มความจุอยู่ที่ 3,239 คน อันดับที่ 5 อุทัยธานี FC พบชลบุรี FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีโดยจำนวนผู้ชมในเกมนี้ 2,515 คน ความจุของสนามแห่งนี้ 5,010 คน อันดับที่ 6 สุโขทัย FC พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สนามทะเลหลวงสเตเดียมผู้ชมเกมในนัดนี้ 1,397 คน โดยสนามแห่งนี้จุผู้คนได้ 8,115 คน อันดับที่ 7 โปลิศเทโร FC พบนครปฐมยูไนเต็ดที่สนามบุญญจินดาจำนวนผู้คน 1,250 คน สนามจุผู้ชมได้ 5,000 คน และอันดับที่ 8 นะครับตราด FC พบกับราชบุรี FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดโดยผู้ชมในเกมนี้นะครับ 1,235 คนนะครับโดยสนามแห่งนี้จุผู้คนได้ 7,000 คนนะครับ ด่วนได้เงินแล้วอิฟรานมาไวเผยเด้งแล้วพร้อมถามอนันต์เดี้ยงอย่าง ล่าสุดนะครับน่าจะสิ้นสุดมหากาพย์เงินรางวัลซีเกม 2023 หลังมิดฟิลด์ทัพช้างป่าห้วยขาแข้งเผยได้รับเงินแล้ว อิฟันดอเลาะนะครับกองกลางกัปตันทีมชาติไทยชุดรองแชมป์มหกรรมกีฬาซีเกม 2023 โพสต์ได้รับเงินรางวัลแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยพร้อมถามถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างอนันต์ยอดสังวานว่าได้เงินหรือยัง โดยแข้งในวัย 23 ปีได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเด้งแล้วนะจ๊ะมึงเด้งยังขอบคุณครับพร้อมแท็กไปหาอนันต์ยอดสังวานสำหรับเรื่องเงินรางวัลของมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 ที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเมื่อแข้งทัพช้างศึก ชุดซีเกม 2023 ทวงถามผ่านโลกโซเชียลมีเดียก่อนที่ทางสมาคมในยุคมาดามแป้งจะเข้ามาเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนจนนักกีฬาได้เงินในที่สุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องเปลี่ยนนายกนะครับเงินถึงจะเข้า ด่วนอิชิอิสะเทือนเอเชียพร้อมประกาศรายชื่อด่วนทีมชาติเกาหลีใต้ ถึงเวลาสะเทือนเอเชียมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมประกาศรายชื่อ 26 แข้งขุนพลทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ 2 แมตช์ในเดือนมีนาคม โดยอิชิอินะครับจะทำการประกาศรายชื่อในวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้ โดยคาดการณ์กันนะครับว่ารายชื่อจะมีเซอร์ไพรส์เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์จะนำทัพทีมชาติไทยในยุคมาซาทาดะอิชิอิเป็นครั้งแรกรวมถึงแกนหลักรายอื่นอย่างธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมทัพช้างศึกจากบุรีรัมย์สุภโชคสรชาติแนวรุกตัวเก่งจากเจลีกญี่ปุ่นนิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กพลังม้าจากโอบีโอนิเซ่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ทั้งนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอิจะประเดิมคุมทัพ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกอีกด้วย โดยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 21 มีนาคมนี้ที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้และนัดที่2นะครับวันที่ 26 มีนาคมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ด่วนแฟนไทยเฮอิชิได้2แข้งพี่ใหญ่แห่งทัพช้างศึกคัมแบ็กจอดวนทีมชาติเกาหลีใต้ งานนี้แฟนบอลชาวไทยได้เฮ มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลุยศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียพบกับทีมชาติเกาหลีใต้2แมตช์ในเดือนมีนาคมล่าสุดบีจีปทุมเผยช็อตซ้อมทีมล่าสุดปรากฏว่าเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งที่ถูกยกให้เป็นผู้เล่นตัวรุกที่ดีที่สุดของเมืองไทยสลัดอาการบาดเจ็บคัมแบ็กลงซ้อมกับบีจีปทุมได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วไม่เพียงเท่านั้นแฟนบอลไทยยังได้เฮสองเด้งเมื่อจมุยเทลิสินแดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยสลัดจากการบาดเจ็บกับลงซ้อมอย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันกับบีจีปทุมเป็นครั้งแรกในรอบ2 เดือนเช่นเดียวกันนะครับชุดเต็มสตรีม ทั้งสองคนนี้ถือเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในทัพช้างศึกทีมชาติไทยแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นพวกเขาทั้งคู่นำทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิเป็นครั้งแรกลงสู่สนามดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้ไทยแลนด์ปูนปูน ด่วนเจอปัญหาใหญ่ก้าวแข้งตัวหลักจอพลาดร่วมทัพช้างศึกลุยU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย และจะมีการยืนยันจากทัพฉลามชลชลบุรี FC ที่เป็นสโมสรแรกว่าจะไม่ปล่อยนักเตะที่อยู่ในข่าย9คนไปร่วมทีมชาติได้ในช่วงการคัดเลือกโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาสโมสรเสียหายอย่างหนักกับการปล่อยนักเตะกับทีมชาติชุดU23 ปีช่วงนอกเหนือจากฟีฟ่าเดย์ทำให้การเตรียมความพร้อมของสโมสรขาดความต่อเนื่องโดย9รายชื่อนักเตะชลบุรีที่อยู่ใน ข่ายโผทีมชาติไทยชุดลุยU23 ปีชิงแชมป์เอเชียและ WAFF ก็ประกอบไปด้วย ทรงชัยทองฉ่ำจักรพันธ์แสนมหุงฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ชานรงค์พรหมศรีแก้ว พงศกรตรีศาสตร์บุคคลรีเหลมดียศกรบุรพาเลออนพิเจมสุขสันต์บุญตาซึ่งนั่นล้วนแล้วแต่เป็นแกนหลักของชลบุรี FC ทั้งสิ้นและแกนหลักของทีมชาติไทยชุดU23 ปีทั้งนั้น หากไม่สามารถใช้งานนักเตะกลุ่มนี้ได้ทัพช้างศึกเจอปัญหาใหญ่แน่ในการชิงตั๋วโอลิมปิกเกม สำหรับทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของคนละอิสระศรีทโลพร้อมกับมีมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเป็นที่ปรึกษาเตรียมที่จะลงสู้ศึกในการแข่งขันU23 ปีแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์เพื่อตั้งเป้าหมายเพื่อคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส นี่คือสุกาวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 มีนาคม